ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ ช่าง ส่งช่างตัดตั้งนานและเป็นเดือนแล้วค่ะ พอดีช่างเขาไปบ้านค่ะมันเป็น ชุดเดทค่ะชุดยาวแบบนี้ค่ะชุดเดทชุดแสกเหมือนคุณแม่ใส่นะคะแต่แต่ตัวนี้จะไม่ยาวเท่ากับคุณแม่ใส่นะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นไซส์สี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะเอามาตัดนี่ค่ะ แต่ไม่มีตำหนินะคะสวยค่ะผืนนี้ก็สวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นลายดอกมะเขือนะคะไซส์สี่สิบสองนะคะชุดยาวชุดเดทนะคะ บางท่านก็เรียกชุดเดทบางท่านก็เรียกชุดแสกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะส่งช่างตัดตั้งนานแล้วกำลังได้ค่ะเพราะว่าช่างเขาปิดเทอมค่ะ ค่ะเขาปิดเทอมแล้วเขากลับบ้านค่ะช่างตัวนี้จะอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่อำนาจเจริญค่ะช่างประจำตัวคุณแม่นี่ค่ะ ไอ ท่านมาอยู่กับลูกค่ะลูกมาบรรจุไอมาไอมารับราชการอยู่ที่ ไอ อำเภอท่าตูมนี่แหละค่ะอยู่ที่บ้านของคุณแม่นี่แหละค่ะท่านก็เลยมาเป็นเพื่อนลูกค่ะ มาหุงข้าวให้ลูกกินค่ะเพราะว่าลูกยังหนุ่มอยู่ค่ะเพราะว่ารับราชการครูอันดับแรกก็คือ จบมาก็ได้บรรจุลงมาที่บ้านของคุณแม่ค่ะท่านก็เลย ปิดเทอมก็ลูกพากลับบ้านก็เลยกลับบ้านกับลูกค่ะก็เลยกำลังมานี่ค่ะก็เลยมาเย็บต่อนี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นชุดยาวชุดเดทนะคะชุดแสกนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสวยนะคะไม่มีตำหนินะคะ พลิ้วมากค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ได้ชุดยาวชุดเดทมาค่ะไซส์สี่สิบสองนะคะเหมือนคุณแม่ใส่อย่างนี้แหละค่ะ ค่ะใส่ออกงานค่ะใส่ออกงานบุญงานบวชได้นะคะ ค่ะนี่ก็ไซส์สี่สิบสองก็เขียนไว้ค่ะตัดตัดไซส์สี่สิบสองนะคะ ไซส์สี่สิบวันนี้ไม่เห็นมีนะคะเพราะว่า เพราะว่าคุณแม่บอกเขาไซส์สี่สิบไซส์สี่สองคุณแม่บอกเขาไว้อย่างนี้ค่ะแต่ออกมาจะมีแต่ไซส์สี่สิบสองนะคะวันนี้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ ค่ะเวลาเราไปเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ใส่สบายนะคะ ค่ะชุดเดียวสวมค่ะเรียบร้อยค่ะไม่ต้องไปหาเสื้ออีกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะไซส์สี่สิบสองค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นชุดยาวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้นะคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองคุณแม่ไม่ติดหมายเลขนะคะเพราะว่ามันเป็นลายของใครของมันอยู่เนี่ยค่ะไซส์สี่สิบสองวายลานั้นก็ แคปหน้าจอมาส่งภาพมานะคะ ค่ะเป็นไซส์สี่สิบสองค่ะ ชุดยาวค่ะสวยนะคะ ค่ะ ไซส์สี่สิบสองก็ไซส์ใหญ่นะคะเพราะว่า เจ้านี้จะทำชอบทำไซส์ใหญ่ค่ะดูดูสิคะ ค่ะไซส์สี่สิบสองยังใหญ่เลยค่ะ ค่ะคนตัวอ้วนตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะเพราะว่าไซส์สี่สิบสองท่านทำใหญ่มากค่ะ ท่านจะทำตัวอ้วนตัวใหญ่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะชุดยาวชุดเดรสค่ะชุดแสกนะคะ ค่ะเป็นมาจากผ้ามือสองนะคะ คุณแม่เคยไปถามดีโอสยามนะคะ สี่พันห้าร้อย ค่ะ แต่คุณแม่ แค่พันห้าร้อยค่ะนี่ค่ะสวยนะคะคุณแม่ชอบสองชุดนี้ค่ะ ค่ะไม่ยาวเกินนะคะคุมไหล่นะคุมเข่านะคะ ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพราะว่ามันอัดอัดผ้ากาวค่ะซับค่ะอัดซับค่ะ ค่ะผิวทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะเป็นคอแบบนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ใส่ออกงานบุญนะคะไปรับราชการทุกหน่วยงานก็ใส่ไป ไอไปทำงานได้นะคะเพราะว่าเป็นชุดไอคลุมเข่าค่ะ ค่ะไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะอยู่ที่ราคา พันห้าร้อย ค่ะ ค่ะมาจากผ้ามือสองค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะไม่ได้ติดหมายเลขนะคะคุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขค่ะ ไซส์สี่สิบสองลายนี้ค่ะลายเดียวกันค่ะลายดอกมะเขือค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองอีกนะคะ จะได้มาหกชุดค่ะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นคออ่า คอเชิ้ตค่ะ ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะชุดยาวชุดแสกค่ะเป็นชุดสีน้ำตาลเข้มนะคะสวยมากนะคะ อ่าสีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเป็นชุดยาวนะคะชุดเดรสชุดแสกค่ะ ไซส์สี่สิบสองค่ะเดี๋ยว ช่างมาแล้วก็จะค่อยตัดไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าช่างมาแล้วค่ะช่างมาบ้านแล้วค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็น เป็นลายหางกระรอกนะคะที่เอาไปตัดนี่ค่ะ เป็นผ้าหางกระรอกค่ะไม่ใช่ผ้ามัดหมี่นะคะสวยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ชอบแบบเรียบๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะชุดยาวชุดเดรสนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับค่ะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ อันนี้สีออกโทนสีน้ำเงินนะคะ
หอมแจก
ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ
เก่าแค่เปลี่ยนเก่านะครับ
ค่ะเป็นชุดยาวชุดเดทนะคะ
กระเทียมพริกแห้งนะครับ หอมแดง
ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ในสวนจิตสวนใจ
ค่ะไซส์ใหญ่นะคะ สี่สองก็ไซส์ใหญ่นะคะ ตามคุณแม่ดูนะคะ นี่คุณแม่เคยใส่ สี่สิบสอง คุณแม่ยังมาใส่ไซส์ L แล้วค่ะ ไซส์สี่สิบเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะตัดไซส์ใหญ่เผื่อไว้เลยค่ะ ค่ะ ตัดเผื่อไว้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ว่าท่านใดที่มีโทรศัพท์มือถือเก่าเปลี่ยนเก่านะครับ
ค่ะ เป็นชุดค่ะ เป็นชุดผ้ามาจากผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาย่อมเยาวมากค่ะ ราคาถูกมากนะคะ พันห้าร้อยนี่ค่ะ ถูกมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าคุณแม่ขายราคาส่งก็ขายราคา นี่ไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ คนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ ค่ะ ไซส์นี้มีไซส์ สี่สิบสี่ อยู่ผืนเดียวนะคะ ลายเดียวนะคะ เพราะว่าคุณแม่ช่วงนี้ก็ไม่ได้หาผ้าด้วยค่ะ ผ้ามันหายากก็คุณตาก็ไม่สบายค่ะ ก็เลยไม่ได้หาก็เลยพักค่ะ คุณยายก็ ก็ไม่สบายเหมือนกันค่ะ เป็นเกี่ยวแก่กับแพ้แดดค่ะ ไอ้แพ้เป็นผื่นขึ้นมากค่ะ แพ้เหงื่อค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าผื่นแพ้เหงื่อ คุณยายก็ต้องพักผ่อนก่อน หมอบอกว่านี่ค่ะ คุณแม่ต้องพักผ่อนก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันแดดร้อนมากค่ะ เหงื่อก็ออกมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ ค่ะ ไซส์นี้ สี่สิบสี่ ค่ะ ชุดยาวเหมือนคุณแม่ใส่อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ คุณแม่นึกว่าใส่ไซส์ L นะคะ ไซส์ สี่สิบ ปกติเคยใส่แต่ สี่สิบสอง แต่ช่างเจ้านี้เขาจะตัดใหญ่ค่ะ ตัดสำหรับคนตัวอ้วนตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลใส่ได้นะคะ ชุดพวกนี้ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ มีไซส์เดียวนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเก็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ